สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับลักษณ์นะคะ ช่องคุณลักษ์พักผ่อนค่ะ วันนี้ไม่ได้พาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ วันนี้เราจะพาเข้าครัวค่ะ เมนูวันนี้ของเราที่จะทำก็คือ ลาบปลานิลทอดค่ะ ก็มีปลานิลนะคะ อันนี้เราซื้อมาให้แม่ค้าเขาหั่นเอาแต่เนื้อค่ะ แล้วเราก็อาบน้ำทาแป้งให้แล้ว เดี๋ยวรอลงกระทะนะคะ ไปทอดก่อน แล้วก็เครื่องลาบนะคะ ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ต้นหอมผักชีมะนาวพริก ก็คือเครื่องลาบทั่วๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันนะคะ ทอดปลา เทคนิคการทอดปลาให้กรอบหมดทั้งข้างในและข้างนอกนะคะ คือการเนี่ยค่ะ เราตักน้ำมันนะคะ ตักใส่ไปที่ชิ้นปลาค่ะ แล้วมันก็จะกรอบทั่วกันหมดเลยนะคะ ทีนี้ก็ถึงนางเอกของเราปลาทอดนะคะ เอาลงเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำแค่ครึ่งเดียวนะคะ เพราะว่าเราจะเอาไว้ทำเมนูอื่น รักดูแล้วเรากินไม่หมดอะค่ะ นี่นะคะ เราจะทำแค่นี้ อ่ะ อีกสักหน่อยก่อน เพราะมันคงจะกรอบ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เป็นยังไงคะ หน้าตา โอเคไหมคะ ลาบปลานิลทอดของรัก หอมทะลุจอไหมคะ มะนาวใส่สามลูกนะคะ น้ำปลาสองช้อน มะนาวสามลูก เรียบร้อยแล้วค่ะ ลาบปลานิลของเรานะคะ ไปจัดใส่จานกันเลย น่ากินไหมคะ หอมหอมเลย นี่นะคะ ลาบปลานิลทอดของเราก็เรียบร้อยแล้วหน้าตาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไม่กินโชว์นะคะ หอม เดี๋ยวเราขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ น่ากิน